สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพและฮักแพง ครับสมองสุบอนครับพ่อๆกับผมนะครับบ้าบ้านโพ้นคนมุกดาหารพี่น้อง เอฟ ซี นะครับอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ทางไหนก็แล้วแต่นะครับต่างประเทศในประเทศพี่น้อง มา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  มากินตำ ทะเล แต่ว่ามีแต่ตอนหมูหุงบ่มีทะเลเลย ตำทะเลใส่ยังวะใส่มะเขือเทศต้องมะเขือเทศมะเขือเทศทะเล
ใส่โคก
เออใส่โคกโคกกับโคกทะเลดอก <laughs> ครับพี่น้องเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องบาบานโพนคนมุกดาหารด้วยพี่น้องเด้อ แต่ว่าอย่ากดข้ามโฆษณานะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับมามามานะครับมากินส้มตำ นะครับ หรือว่าเอาภาษาพุทธไทยว่าตำมะฮุ่ง เออเซอร์เซอร์กุ้งเซอร์ปลาหมึกอืมเนาะนะครับมามาพี่น้องมานะครับ โอ้ยนะครับ ตอนเที่ยง ออกมาแต่มุกพี่น้อง ปฏิทายให้พี่น้องเบิ่งอยู่ในมุก มันห่อน เลยบอกกล้ามันห่อนพี่ลึกพี่ลามหลาย ห่อนกระดอกกระเดีย อืม ว่ามันสิบ่ห่อนปานนี้พี่น้องเอ้ย อืม
น้องแมงวันขึ้นไปทุกที่
มาพี่น้อง ส้มตำนำกันครับแซ่บๆ ซื้อมาตั้งแต่บ้านโน่น ร้านเจนนี่มินิมาร์ท นะครับซื้อร้านนะเจนนี่มินิมาร์ทนะครับขายพวกสินค้าเบตเตอร์เลส แล้วก็ขาย ส้มตำ นะครับ แล้วก็ข้างแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวแน่ นะครับ แล้วก็จะมีร้านน้ำปั่น ชานมไข่มุกนะครับอยู่หน้าร้าน ก็เลยแวะไปซื้อพี่น้อง ทำให้ได้กุ้งสดกุ้งสดทำนี่แหละกุ้งนะ แซ่บอยู่ พอกินพี่น้อง หิวข้าว ไปเลาะทัวร์เมื่อเมืองมุก ไม่มองกิน กลับมากินบ้านเฮา แซ่บ กินส้มตำ บ้านเฮาดีกว่า
เล่นสไลเดอร์เล่น แม่แน่น่ะพาจะเอาสุภาพตามอัน
ลืมซอยว่ะ
จำจำพี่น้อง กินแบบแซ่บๆ กินแบบแซ่บๆแซ่บๆอากาศมันร้อนพี่น้องเอ้ย นะครับร้อนๆนั่นนี่ลงหนอง หาปูหาปลา สุดยอดได้ถ้าลงหนองกัน ผักบุ้ง หิวข้าวพี่น้องเอ้ย ไปเลาะทั่วเมือดหมุก ไปซื้อไอ้ สุขภัณฑ์ สุขภัณฑ์มาใช้เสื้อใหม่
อ้าว เลิกเราจับมันแค่ ตายด้วย
อืมแต่บักพริก เผ็ดพี่น้องเลย ลืมบอก ลืมบอกเขาว่าจะเอาเผ็ดอะไรเด้อ
ลิ้นเป็นแม่ไอ้น้องเอง
ครับพี่น้อง ว้าย เผ็ดนี่แต่ตอนพริก แดงใจวายถูกใจนะหล่อน
อันตรงข้ามมันเป็นร้านสหกรณ์บ้านเขาบ่
อืม
คืออันปันเตะบ่
บ่ได้ค่อยกินอาหารทะเลโดนนะพี่น้อง บ่ค่อยได้ไปไสครับ เศรษฐกิจบ่ดีบ่มีเงิน บ่คือตะกี้ ตะกี้ขายของพอได้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้พ่อม เดี๋ยวนี้ขายดีปานยัง ขายไร่ขายนาขายหัวขายสวนขายเฮือนขายซ่าน ขายดินขายดอนขายหมดทุกอย่างพี่น้อง บ่ขายเขาจะมายึด ขายดีครับ แต่พอแต่แม่ ควายอยู่ตามตรงไฮตรงหน้าพี่น้องเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย แต่กี้แต่ก่อน คือมือหนึ่งงัวควายขับอยู่ในเมืองหมด แต่กี้เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย บ้านนอกคอกหน้า งัวควายอยู่ตำทงตำทา ตำไห้ตำหน้า มันกลับกันพี่น้อง กูเมืองงัวควายขับอยู่ในเมือง ขายสิ่งขายของขายดี ปันยัง ขายทุกอย่างพี่น้องขายไห้ขายหน้าขายหัวขายสวน ขายเฮือนขายซ่าน ขายหมด เกิดมาบ่มีหยัง บ่มีเสื้อผ้า บ่มีหยัง บ่มีสิ่งอำนวยความสะดวก คู่มือนี่ก็คือกัน ครับบ่มีหยังพี่น้อง นะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกบ่มี บ่มีหยังพี่น้อง บ่เหลือหยังจักอย่าง
ร้านสีดา ซื้ออย่างก็นะเจนนี่มินิมาร์ท
อืม โอ้ย กินไปพร้อมให้พร้อมพี่น้องเผ็ดแห้ง ผ่านไปผ่านมาก็จะลืมครับไปแวะอุดหนุนเพิ่น ทางร้านอัน เจนนี่มินิมาร์ทครับ ขายทุกอย่างพี่น้อง ดิ้นรนนะครับเพื่อความอยู่รอดนะก็ได้ ว่าเป็นสินค้าเป็นเตเลส นะครับตามต่างๆ แล้วก็ ขายชานมไข่มุกน้ำ ก๋วยเตี๋ยวพร้อมพี่น้อง อยู่หม่องเดียวกัน ไปทางพุ่นก็จะลืมไปแวะเด้อพี่น้องเด้อ ทางบ้านโนนสวรรค์ครับ โนนสวรรค์หมู่ หมู่สิบเอ็ด ตำบลดงเย็นเนาะพี่น้อง ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไปซะก่อน ฮะ กินหมูไหมพี่น้องเพชรเพชรแห้ง สำหรับคลิปนี้ไปซะก่อนพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ นะครับ อยู่ดีกินแซ่บไปแจบกินนัวลำด้วยสุขุสุขคนพี่น้อง อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะ ไปซะก่อนพี่น้องคลิปนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย